สวัสดีค่ะ hello นี่ห่าวณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบนะคะ คุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมเคยอ่านเรื่องคุณทองแดงไหมคะ คุณทองแดงเป็นหนังสือเล่มที่ในหลวงท่านทรงแต่งขึ้นมาเองนะคะ แล้วเขาก็มาทำเป็นหนังแอนิเมชันเพิ่งเริ่มฉายอาทิตย์ที่แล้วค่ะ เรื่องคุณทองแดงทำเป็นหนังแอนิเมชันภาษาอังกฤษแบบไทยๆออกเสียงว่า The story of Tongdaeng is now an animation แต่ฝรั่งออกเสียงว่า The story of Tongdaeng is now an animation ดูปากณัชชานะคะ The story of Tongdaeng is now an animation หนังแอนิเมชันภาษาจีนออกเสียงว่า动画ดูปากณัชชานะคะ动画พรุ่งนี้พบกันใหม่กับณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 再见。